มันขวางประตูที่ทำมาจากหินเอาไว้ พวกมันอ้าปากและส่งเสียงขู่หานเฉินเอาไว้ หานเฉินไม่หยุด เขารีบวิ่งขึ้นบันไดไป แล้วก็ตรงเข้าไปหางูสีดำทั้งสองตัวทันที ด้านหลังของเขามี monster จำนวนมากตามมา พวกมันดูเหมือนกับอสุรกายจากขุมนรก พวกมันพยายามจะฉีกเขาเป็นชิ้นๆ งูสองตัวนั้นอ้าปากกว้าง ขวางทางของมันเอาไว้ ปากของมันดูเหมือนกับประตูสู่ขุมนรก เขี้ยวของมันมีความยาวมากกว่าสามฟุต มีพิษไหลลงมาจากเขี้ยวของมันอย่างต่อเนื่อง หานเฉินมองไม่เห็นอย่างอื่นที่เขาสามารถผ่านไปได้ทางเดียวก็คือ ทางที่งูสองตัวขวางเอาไว้ แต่นั้นแล้วมันก็ไม่สามารถหยุดเขาเอาไว้ได้ หานเฉินวิ่งเข้าไปในปากของงูสองตัวโดยไม่ลังเล งูสีดำปิดปากอย่างรวดเร็ว มันพยายามจะเขมือบหานเฉินเข้าไป แต่ทว่าเลือดของมันกลับทะลักออกมาจากตัวของมัน แล้วผิวหนังของมันก็ฉีกขาดออกมา ทั้งเลือดและชายในชุดเกราะสีทองก็พุ่งออกมา ปั้ง หานเฉินวิ่งออกจากท้องงู จากนั้นเขาชกไปที่ประตูหินขนาดใหญ่ทันที หลังจากที่ประตูหินเปิดออกแล้ว หานเฉินก็เดินเข้าไปโดยไม่ลังเล ข้างในของสถาปัตยกรรมดูเหมือนกับวิหารโบราณ มันเต็มไปด้วยสัญลักษณ์และรูปปั้นของเทพ ภายในวิหารมีรูปปั้นปีศาจที่มีความสูงมากกว่าหนึ่งร้อยฟุต ระหว่างคิ้วของรูปปั้นมีปีศาจที่มีอัญมณีสีเงินมีขนาดเท่ากับกำปั้น ซึ่งดูแล้วน่าจะเป็น Spirit Stone ด้านล่างของรูปปั้นนั้นสปิริตผมสีเงินเปลี่ยนเป็นโหมดต่อสู้ เธอกำลังยืนรอต้อนรับหานเฉินอยู่ ผิวที่ขาวเนียนกับชุดเกราะสีเงินของเธอเข้ากันได้อย่างดี เธอดูเหมือนกับเทพธิดาที่ลงมาจากสวรรค์ เธอกำลังถือกระบี่สีเงินอยู่และจ้องมองหานเฉินด้วยสายตาที่เย็นชา หานเฉินรีบพุ่งเข้าไปหาสปิริตสาวอย่างรวดเร็ว เดิมทีแล้วเขาคิดว่า monster ศักดิ์สิทธิ์คงจะตามเขามาข้างในแน่ๆ แต่พวกมันกลับเฝ้ารออยู่ข้างนอก ไม่มี monster ตัวไหนเข้ามาข้างในได้เลย ดูเหมือนว่าสปิริตจะต้องการต่อสู้กับหานเฉินแบบตัวต่อตัว หานเฉินรู้สึกยินดีมากที่ได้เห็นแบบนี้ แค่รับมือสปิริตอย่างเดียวเขาคิดว่าไม่น่าจะยาก ที่สำคัญเขาเคยฆ่าหล่อนไปแล้วครั้งหนึ่ง ถึงครั้งนี้เขาจะฆ่าหล่อนไม่ได้ก็ตาม แต่เขาน่าจะแย่ง Spirit Stone มาได้ เมื่อเห็นหานเฉินเข้ามาใกล้รูปปั้น สปิริตผมสีเงินก็ใช้กระบี่ของเธอแทงไปที่คอของหานเฉินทันที มันเกือบจะถึงคอของหานเฉินในพริบตา ครั้งนี้หานเฉินไม่สามารถทำแบบครั้งที่แล้วได้ เมื่อครั้งที่แล้วเขาจงใจรับการโจมตีด้วยร่างกาย ดังนั้นไม่ว่ากระบี่ของเธอจะเร็วแค่ไหนหานเฉินก็ไม่จำเป็นต้องหลบ แต่ถ้าว่าครั้งนี้เธอเล็งมาที่คอของหานเฉิน ถ้าไม่หลบแล้วก็เขาจะถูกเสียบทะลุคอทันที ซึ่งเขาไม่ปล่อยเป็นแบบนี้ไปได้ เมื่อได้ลองต่อสู้กับสปิริตผมสีเงินแบบซึ่งๆหน้าแล้วหานเฉินก็ได้รับรู้ถึงความเร็วของกระบี่เธอ หานเฉินยกกรงเล็บขึ้นมาป้องกันการโจมตี กลางกระบี่สีเงินและกรงเล็บแฟกเลตโกดพลาวปะทะกัน เนื่องจากทั้งสองฝ่ายต่างใช้แรงมหาศาลทำให้หานเฉินกระเด็นถอยหลังกลับไป ดูเหมือนว่าความแข็งแกร่งของสปิริตผมสีเงินจะแข็งแกร่งกว่าเขาเล็กน้อย สปิริตสาวยังไม่ได้หยุดการโจมตีแค่นั้น เธอกระหน่ำโจมตีใส่หานเฉินต่อเนื่อง กระบี่สีเงินของเธอนั้นรวดเร็วดั่งสายฟ้าทำให้เขาต้องตั้งรับอย่างเดียว หลังจากรับการโจมตีของเธอไปแล้วมากกว่าสิบกระบวนท่าหานเฉินรู้สึกว่ากระบี่ของเธอนั้นรวดเร็วมาก และยากที่จะคาดเดาทำให้เขาได้แค่ป้องกันและถอยหลังอย่างเดียว เช่นเดียวกับทักษะการใช้กระบี่ footwork ของเธอนั้นยอดเยี่ยมมาก เธอตามหานเฉินโจมตีเหมือนกับเงา เธอแทบไม่เปิดโอกาสให้หานเฉินได้หายใจเลย แกร่ง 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 แม้หานเฉินจะรับการโจมตีจากสปิริตสาวผมเงินได้ทั้งหมด แต่กรงเล็บของเขาก็ถูกกระบี่ของเธอฟันหลายครั้งแล้ว เนื่องจากว่าเรี่ยวแรงมหาศาลของเธอนั้นทำให้มือของเขาเริ่มจะชาแล้ว ในตอนนี้หานเฉินรู้สึกว่าเขาโชคดีมากที่คราวก่อนสามารถฆ่าเธอได้ ถ้าเขาไม่ได้รับกระบี่ของเธอด้วยร่างกาย ซึ่งมันถือว่าเป็นการโจมตีที่ไม่คาดฝัน เขาคิดว่าจะไม่มีโอกาสได้ฆ่าเธอแล้ว ในตอนนั้นหานเฉินมีระดับความแข็งแกร่งน้อยกว่าตอนนี้มาก ขนาดตอนนี้เขายังตกเป็นรองเมื่อสู้กับเธอซึ่งซึ่งหน้า นั่นหมายความว่าครั้งที่แล้ว ถ้าเขาไม่โชคดี เขาก็คงจะตายไปนานแล้ว แต่เหมือนว่าสปิริตสาวจะเกลียดหานเฉินเอามากๆ เธอไม่ได้ยั้งมือเลยทุกการโจมตีของเธอใส่พลังอันมหาศาลทำให้หานเฉินต้องตั้งรับ ถอยกลับไป แม้จะเปลี่ยน footwork ได้และใช้เทคนิค kiting หานเฉินก็ยังสามารถเทียบกับสปิริตผมสาวสีเงินได้ เหตุผลก็เพราะว่าเขาไม่มีทักษะการใช้กรงเล็บระดับสูงมาก มันยากมากที่จะประยุกต์เพลงดาบวายุให้เข้ากับกรงเล็บของเขา ถ้าไม่ใช่เพราะ footwork อันเหนือชั้นของเขาแล้วแล้วก็หานเฉินคงถูกฆ่าไปนานแล้ว แม้ footwork ของเขาจะเหนือกว่า แต่มันก็ยากมากที่หานเฉินจะโจมตีตอบโต้กลับไป สิ่งที่เขาทำได้คือถอยหลังกลับไปเรื่อยๆ ตอนนี้เขาถอยมาจนถึงห้องโถงแล้ว เพื่อหลบการโจมตีของสปิริตสาวผมเงิน ถ้าเขายังรับการโจมตีต่อไปแบบนี้ แม้กรงเล็บของเขาจะไม่เป็นอะไร แต่มือของเขาก็คงจะรับต่อไปไม่ไหวแล้ว ตอนนี้หานเฉินรู้สึกว่าแขนของเขานั้นใกล้จะหัก ทักษะการใช้กระบี่ของสปิริตสาวผมเงินนั้นยอดเยี่ยมไร้ที่ติ เธอแทบจะกลายเป็นหนึ่งเดียวกับกระบี่ กระบี่ของเธอนั้นรวดเร็วยิ่งกว่าสายฟ้า การเคลื่อนไหวของเธอนั้นก็รวดเร็วจนเห็นภาพเป็นเบลอๆ หานเฉินพยายามใช้เทคนิคสกัดกั้นที่อยู่ในคัมภีร์ศาสตร์ทรงเสวียง เพื่อป้องกันกระบี่ของสปิริตสาว แต่กระนั้นและเขาไม่รู้ว่าอะไรเกี่ยววิชาของเธอเลย และเขาก็ไม่รู้การเคลื่อนไหวของเธอด้วย เนื่องจากว่าความรู้และความเข้าใจของเขายังน้อยเกินไป ทำให้เขาไม่สามารถใช้การป้องกันกระบี่ของเธอได้ แกร่ง หานเฉินรับมือพลาด แต่เขาสามารถหลบเลี่ยงจุดตายได้ แต่อย่างไรก็ตาม เขาถูกฟันไปที่หัวไหล่ มีเลือดไหลออกมาจากรอยขาดของชุดเกราะ หานเฉินช็อก แม้แต่ชุดเกราะและกริบยังไม่สามารถป้องกันการโจมตีของเธอได้ เห็นได้ชัดเลยว่ากระบี่ของเธอนั้นคมแค่ไหน สปิริตสาวผมเงินโจมตีขึ้นเรื่อยๆ แรงขึ้นเรื่อยๆ เธอกัดกร่อนกระบี่ของเธอรวดเร็วและเร็วขึ้น ทำให้หานเฉินรับมือได้ยากมากขึ้นเรื่อยๆ ครั้งนี้กระบี่ของเธอนั้นเกือบจะถึงหน้าของเขาอยู่แล้ว ตำแหน่งของกรงเล็บก็อยู่ไกลเกินกว่าเขาจะใช้มันได้ ดังนั้นดูเหมือนว่าเขาจะไม่สามารถรับการโจมตีครั้งนี้ได้ เวรเอ้ย หานเฉินกัดฟันและเรียกโล่คลั่งออกมา โล่คลั่งยืนอยู่หน้าหานเฉินและรับการโจมตีจากสปิริตสาว จากนั้นหานเฉินก็วิ่งเข้าไปที่รูปปั้นของสปิริตสโตนทันที แกร่ง หลังจากเสียงโลหะปะทะกัน หานเฉินก็ได้ยินเสียงฉีกขาด โล่ของโล่ข้างถูกกระบี่ของสปิริตสาวฟันจนเกือบขาดครึ่งอยู่แล้ว หานเฉินต้องการจะเรียกโล่ข้างกลับ แต่กระบี่ของสปิริตสาวนั้นเร็วเกินไป ก่อนที่เขาจะเรียกโล่ข้างกลับ เธอฟันมาที่โล่ข้างอีกครั้งหนึ่งแล้ว ครั้งนี้โล่ข้างขาดครึ่งจริงๆ กระบี่เล็กๆ บางๆตัดผ่านโล่ข้างไปอย่างรวดเร็ว ในช่วงพริบตาโล่ข้างก็ขาดไปสองซี่ ตุบ ร่างของโล่ข้างล้มลงบนพื้น โล่ข้างถูกฆ่าด้วยการโจมตีเพียงแค่สองครั้งเท่านั้น หานเฉินไม่มีเวลามาเสียใจ ตอนนี้เขาต้องวิ่งไปถึงรูปปั้นด้วยความเร็วสูงสุด แต่ทว่าสปิริตสาวก็ไม่ได้ช้าไปกว่าเขาเลย ต้องบอกว่าเธอมีความเร็วที่สูงกว่าเขาถึงจะถูก ในชั่วพริบตาเดียวเธอสามารถไล่ตามหานเฉินได้ทัน เธอใช้กระบี่ของเธอแทงไปที่หลังของหานเฉิน หานเฉินไม่แม้แต่จะหันหลังกลับไป ล็อกเวิร์มในชุดเกราะสีแดงเหมือนเปลวเพลิงปรากฏตัวที่ด้านหลังของหานเฉิน ขณะเดียวกันหานเฉินกระโดดขึ้นไป แล้วก็เรียกปีกไนท์แมร์ออกมา เขาพุ่งเพื่อไปคว้าอัญมณีที่อยู่ระหว่างขมวดคิ้วของรูปปั้นปีศาจ แกรก แกรก แกรกสปิริตสาวฟันล็อกเวิร์มสามครั้งติดต่อกัน แล้วก็ทิ้งร่องรอยบาดลึกไว้บนชุดเกราะสีแดง แม้ชุดเกราะและล็อกเวิร์มจะไม่ได้เป็นอะไรมาก แต่ก็มีเลือดไหลออกมามากแล้ว โชคดีที่ชุดเกราะบาสเน็กแข็งแกร่งกว่าโล่ข้างมาก ดังนั้นล็อกเวิร์มจึงไม่ถูกฆ่าตาย หานเฉินเรียกล็อกเวิร์มกลับ เนื่องจากว่าสปิริตสโตนอยู่ต่อหน้าเขาแล้ว แม้ว่าสปิริตสาวจะเล่นงานเขาตอนนี้ มันก็คงจะไม่ทันแล้ว ยังไงเธอก็ไม่มีทางจะหยุดหานเฉินได้ เนื่องจากว่าหานเฉินคว้าสปิริตสโตนได้แล้ว แต่ทว่าเมื่อนิ้วของหานเฉินเกิดจะสัมผัสสปิริตสโตน อยู่ๆเขาสัมผัสได้ถึงแรงกดดัน เขารู้สึกว่าเสียวสันหลังขึ้นมาทันที แล้วตอนนี้หลังของเขาชุ่มไปด้วยเหงื่อ มีอะไรบางอย่างผิดปกติ หานเฉินรู้สึกแบบนั้น เขาเห็นเงาสีทองพุ่งออกมาจากด้านหลังของรูปปั้น ในเวลาเดียวกันกระบี่สีทองก็แทงมาที่หน้าอกของหานเฉิน กระบี่รวดเร็วเกินไปและหานเฉินอยู่ใกล้กับมันมาก ดังนั้นเขาไม่มีเวลาพอจะหลบมัน สวบ กระบี่สีทองแทงทะลุชุดเกราะเข้ามาที่หน้าอกของเขา จากนั้นหานเฉินก็เห็นหน้าคนที่แทง เธอคือผู้หญิงผมสีบรอนซ์เป็นลอนๆ เธอดูเหมือนกับสปิริตสาวผมสีเงินทุกอย่าง เพียงแต่ว่าชุดเกราะของเธอนั้นเป็นสีทองเท่านั้น พวกเธอทั้งสองคนเหมือนกับตุ๊กตาที่สร้างมาจากคนคนเดียวกัน ทั้งสีหน้าท่าทางและอารมณ์ก็เหมือนกันหมด ปั้ง สปิริตสาวผมสีบรอนซ์เตะหานเฉินตกลงไปบนพื้น ขณะที่กำลังตกลงมา เขาก็มองเห็นด้านหลังของรูปปั้นมีใบหน้าอยู่สองใบ และระหว่างคิ้วของใบหน้านั้นก็มีอัญมณีสีทองเป็นประกาย ซึ่งมันน่าจะเป็นสปิริตสโตนอีกอัน เออสปิริตแฝดอย่างนั้นเหรอ ในที่สุดหานเฉินก็เข้าใจแล้วว่าทำไมสปิริตสาวผมสีเงินนั้นถึงได้ดูผ่อนคลายนะ เธอไม่ได้ให้พวก monster เข้ามาช่วยสู้เลย เมืองสปิริตสปิริตสองคนถือว่าหาได้ยากมากๆ คงไม่มีใครคาดคิดว่านอกจากสปิริตสาวผมสีเงินแล้ว ยังมีสปิริตสาวผมสีบรอนซ์แอบซ่อนตัวอยู่ในเมืองด้วย ด้วยกำลังของหานเฉินตอนนี้แม้แต่จะสู้ตัวต่อตัว กับสปิริตสาวผมสีเงินเขาก็ยังสู้ด้วยไม่ได้ ไม่ต้องพูดถึงสปิริตสองคนหานเฉินไม่ลังเล ทันทีที่เขาตกลงไปบนพื้น เขาก็รีบวิ่งหนีออกไปข้างนอกทันที หานเฉินใช้มนตรานอกรีตและ overload จนถึงขีดสูงสุด กล้ามเนื้อของเขานั้นเริ่มฉีกขาดกระดูกเขากำลังส่งเสียงร้องออกมา หานเฉินวิ่งหนีด้วยความเร็วสูงสุด สปิริตสาวทั้งสองคนไม่มีทางปล่อยให้เขาหนีไปได้ พวกเธอวิ่งไล่ตามหานเฉินราวกับสายลม มีเลือดไหลหยดไปเป็นทาง หานเฉินใช้เทคนิค kiting จนถึงขีดจำกัด แต่เขาทำได้แค่หลีกเลี่ยงจุดสำคัญของร่างกายไว้ กระบี่สีเงินและผมสีทองนั้น ทิ้งร่องรอยแผลไว้ให้เขาทีละรอยทีละรอย วิชากระบี่ของสปิริตสาวทั้งสองคน เสริมสร้างซึ่งกันและกัน เมื่อพวกเธอนั้นช่วยกันต่อสู้ ก็ยากที่จะมีใครรับการโจมตีไหว ตอนนี้หานเฉินไม่คิดจะต่อสู้อีกแล้ว เขาคาดการผิดตั้งแต่แรก ดังนั้นแล้วเขาไม่มีโอกาสจะเอาชนะได้เลย สิ่งเดียวที่เขาทำได้ก็คือตอนนี้คือการวิ่งหนีเอาชีวิตรอด ตอนนี้เลือดของหานเฉินนั้นไหลออกมาเป็นจำนวนมาก แต่ทว่าจิตใจของเขานั้นยังคงสงบเยือกเย็น ตาของเขาใสราวกับน้ำ เขาคำนวณทุกอย่างให้เป็นไปได้อย่างรวดเร็ว เนื่องจากว่าถูกสปิริตสองคนลุม ทำให้เขาไม่มีโอกาสจะคว้าสปิริตสโตนมาได้อีกต่อไป ทุกการเคลื่อนไหวแลกมาด้วยการที่เขาต้องได้รับบาดเจ็บ ทุกๆก้าวเขาวางแผนไปอย่างดี เพื่อที่ทำให้เขาหนีได้ ในตอนนี้เขาจำเป็นต้องยอมได้รับบาดเจ็บ เพื่อแลกกับชีวิต จนไปถึงหน้าประตูหิน ตัวเขานั้นก็อาบไปด้วยเลือดแล้ว ในตอนนี้หานเฉินต้องขอบคุณทั้งชุดเกราะและกีบของเขา ไม่งั้นแล้วเขาถึงจะมีสุดยอดวิชาอย่างกายหยก เขาก็คงจะตายเป็นพันๆครั้งแล้ว ประสิทธิภาพของชุดเกราะและกีบกากอยทำให้เขาสามารถป้องกันส่วนแรงจากการโจมตีได้ เมื่อเขาถูกฟัน แรงที่หลงเหลืออยู่มาถึงตัวเขาจริงๆแล้วนั้นมีไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกายหยกทำให้บาดแผลนั้นถูกฟันไม่ได้ลึกมาก แม้บาดแผลเท่านี้จะดูน่ากลัว แต่มันก็ไม่ได้ทำให้เขาถึงตาย ในสภาพนี้และหานเฉินยังพอจะสู้ต่อได้อีก แต่กระนั้นที่ด้านนอกของวิหารก็เต็มไปด้วย monster จำนวนมาก รวมถึง monster เลือดศักดิ์สิทธิ์ที่เหมือนกับงูสีดำ ตอนนี้มันดูน่ากลัวยิ่งกว่าขุมนรก หานเฉินไม่มีทางเลือกอื่น เขาสามารถฝ่าออกไปได้ง่าย monster เลือดศักดิ์สิทธิ์พวกนี้อ่อนแอกว่าสบิดสาวอยู่มาก ที่สำคัญพวกมันไม่ฉลาด แม้จะมี monster ขวางทางประตูจำนวนมากหานเฉินก็ไม่ลังเลสักนิด เขาวิ่งฝ่าฝูง monster ออกไป วัวที่มีปีกพุ่งเข้ามาหาหานเฉิน มันต้องการจะชนหานเฉินด้วยเขาของมัน แต่ทว่าในชั่วพริบตา มี monster สีทองขนาดมหึมาตกลงมาจากท้องฟ้า รีบฝ่าออกไป หานเฉินกระโดดขึ้นไปบนหลังของโกลเด้นโกเลอร์ซึ่งมีขนาดเท่ากับภูเขา โกลเด้นโกเลอร์วิ่งฝ่าฝูง monster ไปอย่างบ้าคลั่ง มันมุ่งหน้าไปที่ประตูหลักของเมือง